วันนี้ออกมาซื้อกาแฟกินแต่ว่าพกขนมมากินเองด้วย เป็น Scoopie Dough ของ Old School Brownie รสแรกเป็นรส dark chocolate เขาบอกว่ามันไม่ใช่คุกกี้ดิบ แต่มันคือ cookiedough คืออะไร อืม เนื้อแน่นๆ เคี้ยวๆอ่ะ เนื้อมันเป็นอย่างนี้ค่ะ อันต่อไปเป็น plain choc chip อุ้ยเขาให้ช้อนมาแต่มีความรู้สึกว่าอยากลอง อันนี้อร่อยมาก มันพูดเนื้อมันยากมากอ่ะ มันก็มีความเป็นเนื้อเนียนๆเหมือนคุกกี้ แต่ว่า พยายามแล้วอะเพื่อนๆแต่คิดไม่ออก มันเหมือนแป้งคุกกี้ที่เราแช่เย็นจนมันแน่นๆ แข็งๆ นิดนึง มันไม่ได้ร่วนเหมือนเนื้อคุกกี้อ่ะ มันเนียน อร่อยรสนี้อร่อย อันนี้ต้องไปลองอร่อย อันต่อไปเป็นมัทฉะ red jelly รู้แล้วว่ามันต้องน่ารัก น่ารักมาก ถึงเขาจะให้ช้อนมาแต่กินด้วยมือฟินกว่าเยอะ มัทฉะจริงๆ ตอบโจทย์คนที่ชอบแบบรสแบบชัดๆ ของมัทฉะของช็อกโกแลต แบบรสแท้ๆเลยอะรสแบบวัตถุดิบแท้ๆ ถ้าใครอยากลองสักตัวหนึ่งว่า Scoopie Dough มันรสเป็นยังไงแนะนำ plain choc chip ลองกินครั้งแรกถือว่าชอบอร่อย